สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับBigChornรถบ้านอีกแล้วนะฮะห่างหายกันไปนานนะครับห่างจอนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมีรถยนต์ Honda City นะครับด้านหลังผมนะฮะปี 2005 เครื่อง VTEC นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีเครื่องเสียงด้วยนะครับเป็นตัว ZX นะฮะไม่ใช่ตัวแมงสาบตัวแรกนะตัวนี้เป็น ZX ไฟท้ายจะมีทับทิมนะครับสักนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ก็จัดไฟแนนซ์นะครับได้ 120,000 บาทนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดแบล็คลิสต์นะครับก็จัดได้ทั้งหมด 90,000 บาทนะครับราคาขายของผมที่จะขายนั้นก็คือ 119,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะถ้าเกิดว่าเครดิตดีมีคนค้ำนะครับ ได้120,000เลยครับก็คือฟรีดาวน์เลยนะครับอาจจะมีค่าจัดนิดนึงนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะเพราะว่ามันจะเกิน1,000แล้วนะครับส่วนใครที่ติดแบล็คลิสต์นะครับจะดาวน์อยู่ประมาณ 29,000 บวกค่าจัดประมาณ 3,000 3,500นะครับก็ประมาณ 30,000 นิดๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพ คันนี้กันเลยดีกว่านะครับกับ City ZX ปี 2005 ครับผมไปครับ เอาเลยครับก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี 2005 นะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับราคาขายนะครับ 119,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะฮะภายในดำนะครับ ยอดจัดก็บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ นะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมาให้ดูรอบคันเลยนะครับสีสันโดยรวมแล้วก็ดูดีนะครับผมปั่นสีไปรอบคันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูจุดที่มันไม่สวยจะชี้ให้ดูนะครับนะฮะมีบ้างมีรอยแมวข่วนมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วยังสวยงามนะฮะ ตัวนี้เป็น ZX นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันนะครับสำหรับ City 2005 ครับผม มาเลยนะครับ อย่างฝากระโปรงหน้าเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรทางนี้มีคราบขี้นกนะครับยังไม่ออกนะฮะอย่างกันชนหน้านะครับก็จะมีรอยนี่รอยถลอกตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้ หรือจะเป็นคราบแป้ง น่าจะเป็นรอยถลอกแล้วนะครับ คิ้วก็จะมีรอยดำนิดนึงนะฮะ โอเคโดยรวมแล้วไม่มีแผลสดนะครับ นี่นะฮะก็ มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตรงไหล่มันนะครับแล้วตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้านข้างประตูเนี่ยก็ดูดีเลยนะครับ นะฮะ119,000นะครับราคา ก็ลองให้เทียบก่อนได้แล้วฮะว่าที่อื่นเป็นยังไงนะครับตรงนี้มีไฟวิ่งด้วยนะไฟวิ่งเนี่ยมีไฟทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ว่าที่อื่นราคายังไงนะครับแต่ของผมที่นี่ก็ขายแค่นี้พอนะครับแถมจัดไฟแนนซ์ไม่เช็คแบล็คลิสต์อีกด้วยนะครับยกเว้นคนบ้านอยู่กรุงเทพนะครับจะไม่ได้รับจัดนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ต้องขออภัยไปด้วยนะครับอย่างกันชนหลังก็จะมีเนี่ย โน่นนี่นั่นเนี่ยอย่างเงี้ยไหม มันจะเป็นด่างๆเล็กๆน้อยๆครับเหมือนมันโดนมันเป็นแป้งนะเอาเล็บขูดๆมันก็ออกนะครับ แป้งของที่ขัดสีนะฮะฝาท้ายนี่สวยเลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะฮะ ตรงนี้จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงฝาถังนะครับ ประตู นะฮะสวยหมดเลยนะฮะ สีสันเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคราบแป้งที่ขัดไปนะครับน่าจะขัด ลึกไปนะครับแล้วก็แต่ว่าล้างไปเรื่อยมันจะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะครับ นะมีตรงนี้นิดนึง นะฮะภาษีเนี่ยต่อแล้วนะครับเป็นมีนา67เลยนะฮะ นะครับหลังคาสวยงามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันก่อนนะว่าห้องเครื่องสภาพเป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับ เอาละครับก็เปิดห้องเครื่องออกมาแล้วนะฮะนี่หน้าตานะครับเพจ หน้าเดิมหมดเลยนะครับ เครื่องนี่ก็แห้งดีนะครับ ซื้อสดก็ลดได้ นะครับคันนี้รถไม่เคยชนหนักนะครับนี่ สติกเกอร์เดิม นะครับ ตัวนี้เป็น ZX นะครับปี 2005 นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีตัวIC หรือฟิวส์ของเครื่องเสียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอะไรพวกกล่องเรียงไฟนะไม่ค่อยได้ผลหรอกพวกนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันครับเดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงกันนะครับผม เอาละครับตรงนี้ก็จะมีครอบด้วยนะเป็นโครเมียมตัวนี้เป็นของแต่งนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่า ขัดหน่อยเนี่ยก็จะดูดีขึ้นนะครับตรงจุดนี้นะครับมาเลยครับมาดูภายในกัน นะครับภายในคันนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะสีดำนะมันจะมีสีครีมด้วยนะถ้าใครเคยเห็นนะครับ สีดำนะครับทั้งแผงประตูทั้งคันเลยนะครับโอเคคันนี้นะครับก็ มีตัวOBD2 นะครับในการวัดเนาะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเข็มความร้อนถูกไหมครับ เราก็ทำการติดเจ้าตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องเพื่อให้ไฟโชว์ให้ดูนี่นะฮะก็คือจะมีแล้วแต่เราเลือกครับมันมีหลายโหมดอยู่เนาะวัดรอบวัดอะไรแต่ว่าเวลามันแสดงผลมันจะขึ้นหลายแบบเลย เห็นไหมครับมันจะขึ้นโวลต์ขึ้นรอบขึ้นความเร็วอะไรต่างๆนะฮะขึ้นความร้อนหม้อน้ำนะครับนะแล้วก็เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 260,000 นะครับ กว่าๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้มี paddle shift นะครับเล่นเกียร์ได้นะครับเล่นได้หมดเลยเนาะแต่ว่าเครื่องเสียงนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็ได้ทำการนี่ ตัว ติดตั้งตัวชาร์จไฟนะครับนะฮะเราไม่ต้องไปใช้ตรงนี้ให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวชาร์จไฟเจาะเข้าตรงนี้ไปเลยครับเข้าเก๊ะตรงนี้มี2จุดนะครับข้างหน้าข้างล่างกับข้างบนนะฮะนี่คือ book service คู่มือนะครับหนักอึ้งเลย นะครับก็รถค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะคันนี้ช่วงล่างทำไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็เครื่องเสียงครับตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมซื้อมาฮะ เจ้าของนะครับขอถอดหน้ากากไปทั้งชุดเลยเครื่องเสียงครับผมก็เลยต้องไปหามานะครับแล้วก็ซื้อเครื่องเสียงมาใส่แทนนะครับ โอเคก็เพื่อให้มันบลูทูธได้คันนี้บลูทูธได้เนาะบลูทูธเล่นกับมือถือเรานะครับตรงกลางนั้นก็จะมีนี่ที่ใส่ของนะเป็นเก๊ะนะฮะเลื่อนปิดเปิดได้นะครับแล้วก็เลยจะมีที่ใส่ของเหมือนกัน นะครับ เอาละ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ไฟไม่มีโชว์นะครับต่างๆนี่เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ดูแล้วกันว่าตัวนี้ทำงานยังไง ก็จะขึ้นเหมือนว่ารอบตรงนี้แหละครับนะฮะ เอาละก็จะมีไฟเพดานนะครับไฟเพดานก็เป็น LED นะครับติดหมดเลยตรงกลางนี่มีที่วางแก้วด้วย2จุดนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ขาดเนาะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เป็นรีโมท โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เบาะหลังกันนะครับ เอาละครับก็มาดูเบาะหลังนะครับนี่ประตูหลังนะครับจะมีเจาะเสียง แหลมนะครับนะฮะซ้ายและขวาเลยคู่เลยนะครับแล้วก็เสียงกลางหนึ่งคู่นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น ที่อยู่ของ power เลยนะครับจะอยู่ในห้องโดยสารนะฮะเพื่อให้มันเย็นนะครับไม่ให้มันร้อนมากเกินไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ตะแกรงนะครับในการบังเอาไว้คือจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นแป๊บเนาะแต่ว่าอันนี้เขาตีสูตรอย่างนี้ครับเปิดโล่งแล้วก็คว้าน แล้วก็ให้ตรงนี้เปิดปิดได้แบบนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะเท้าแขนนะครับ โอเคเนาะตัวพรมอะไรต่างๆก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ ก็เป็นพรมเดิมๆเลยของ City เลยนะครับ นะฮะซื้อไว้ จ่ายตลาดนะครับซื้อให้ลูกนะครับขับนะฮะหรือว่าเอาไปโรงเรียนได้เลยครับคันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับลืมบอกไปนะฮะนี่ แอร์แบ็กคู่นะ นี่ นู่นนี่ เอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ในฝาท้ายกันเลยนะครับ เอาละครับเปิดฝาท้ายออกมาแล้วนะฮะนี่ด้านท้ายนะครับก็จะมี วัดโวลต์ไว้ให้ดูด้วยนะครับต่างหากเวลาเราเปิดนานๆนะฮะแล้วก็เปิดโชว์เครื่องเสียงนะแล้วเวลาเรา เปิดไปนานเราก็จะลืมนะว่ามันจะสตาร์ทไม่ติดแล้วครับคือไอ้พวกนี้ถ้ามันต่ำกว่า10เนี่ยหรือว่าสัก9เนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับก็ต้องดูไว้นะฮะถ้ามันอยู่สัก11เนี่ยสัก10หน่อยๆก็ควรจะมาสตาร์ท warm ทิ้งไว้นะครับเพื่อให้ไดชาร์จปั่นไฟเข้าหม้อนะครับโอเคครับมาดูกันตรงที่ซอกนะครับซอกนี่เดิมหมดเลยนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมนะฮะทำการเจาะเพื่อร้อยสายไฟตรงนี้มาเฉยเลยครับแต่ว่าน้ำไม่เข้านะครับ เจาะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับนี่เดิมหมดนะ นี่ดูเลาะดูท้ายครับเดิมหมดจริงๆ ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังเลยนะครับแล้วก็ ขับขี่ทางไกลเนี่ยดีมากด้วยนะครับ นี่เดินทางไกลได้เลยนะฮะ เกียร์เกอร์ดีหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคเนาะลำโพงก็จะมีนี่แหลมนะครับแล้วก็จะมีกลางเหมือนกันนะครับนี่ก็จะมีไฟด้วยนะเวลาเปิดท้ายมันจะติดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ Honda City ZX 2005 เป็นยังไงบ้างครับจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวนะครับสำหรับคันนี้นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าซื้อสดลดได้นิดหน่อยนะฮะราคาเต็มนะครับ 119,000 บาทนะฮะคันนี้เนี่ย Honda City ปี 2005 นะครับ ZX เครื่อง VTEC นะครับก็พร้อมใช้เดินทางไกลนะครับไม่เคยแก๊สนะฮะรถคันนี้ก็ดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับโทร 0854418189 นะครับก็ดูรถที่ Big C อ้อมใหญ่สามารถทดลองขับก่อนได้นะฮะไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับสำหรับใครที่หารถมือสองนะไว้ใช้งานนะในยามหน้าฝนแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังมีเครื่องเสียง1ชุดด้วยนะฮะแล้วก็ใช้ง่ายนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้เครื่องเสียงเนี่ยผมจะจูนให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ 0854418189 ดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่ นะครับราคา 119,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม BigChorn รถบ้านนะครับก็คงต้องขอลาไปเลยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะหายคิดถึงกันนะครับและผมก็คิดถึง FC ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยต้องมารีวิวนะครับแหมนอนอยู่เฉยไม่ได้ปวดหัวต้องมารีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปเลยนะฮะสวัสดีครับ